สวัสดีค่ะคุณ Nadech ค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีคุณ Yaya ค่ะ
สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ
เอาละค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผม
นะคะวันนี้มีโอกาสได้ต้อนรับคุณ Nadech และคุณ Yaya นะคะกับกิจกรรมเลเผยสูตรลับความอร่อยนะคะก่อนอื่นต้องขออนุญาตสอบถามความรู้สึกของทั้งสองท่านว่า
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับการที่ทั้งคู่ได้เป็นพรีเซนเตอร์คู่ของผลิตภัณฑ์เลของเราในครั้งนี้ค่ะ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆ Yaya เป็นคนที่ชอบทานเลอยู่แล้ว
ชอบทานอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ก็เป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้ทานตลอดเลยค่ะ
โอ้โหนะคะก็เรียกได้ว่าชื่นชอบอร่อยอยู่แล้ว และคุณ
ใช่
Nadech ล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับผมเพราะว่าทำงานกับทางทีมงาน Lays ผู้บริหารทุกคนน่ารักมากนะครับเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก ซึ่ง ตรงกับคอนเซปต์ Lays เลยก็คือความสุขเล็กๆที่แบ่งปันกันได้
โอ้โหนะคะ
ซึ่ง Lays เนี่ยก็ต้องการที่จะแบ่งปันความสุขความอร่อยให้กับคนไทยทุกๆคนเหมือนกันครับผม
ใช่แล้วค่ะ และวันนี้แน่นอนนะคะว่าวันนี้ทั้งเลแล้วก็คุณ Nadech และคุณ Yaya ก็นำความสุขเล็กๆ ที่แบ่งปันกันได้มาแบ่งปันให้กับลูกค้าภายในนะคะสวนจตุจักรแห่งนี้ด้วย
ใช่แล้วแบ่งปันไม่ใช่แบ่งปันเล็กๆด้วยแบ่งปันแบบเยอะๆเลย
โอ้โหนะคะฟังแล้วน่าตื่นเต้นมากๆนะคะงั้นต้องสอบถามทั้งคู่แล้วว่ามีโอกาสได้ไปถ่ายในส่วนของโฆษณามานะคะงั้นต้องถามทั้งคู่ว่าพอจะทราบไหมคะว่าสูตรลับความอร่อย
เออ <laughs> ครับ โอ้โห
หรือว่าเคล็ดลับความอร่อยของมันฝรั่งแท้ทอดกรอบของเลอยู่ตรงไหนค่ะ
ต้องถามก่อนว่ามีใครเป็นแฟนคลับเลบ้างเอ่ย แล้วมีใครได้ดูโฆษณาบ้างครับ โฆษณาชุดใหม่ชอบหรือเปล่า แล้วรู้หรือเปล่าว่าโฆษณาชุดใหม่เนี่ยเราไปถ่ายกันที่ไร่ มันฝรั่งของเลเลย
ใช่
ที่จังหวัดตากเลยนะฮะซึ่ง
ว้าว
วัตถุดิบ สามสูตรหลักเนี่ย
ค่ะ
สามสูตรพิเศษของความอร่อยของเลเนี่ยอันดับแรกก็คือที่ไร่มันสำปะหลังนั่นเองไร่มันฝรั่งนั่นเอง
มันฝรั่งใช่
นั่นก็คือมันฝรั่งแท้ที่มีคุณภาพ 100% สดจากไร่เลย
ถูกต้อง
ใช่ค่ะแล้วก็
นั่นแหละ
อย่างที่สองนะคะ
ค่ะ
ใช่
คือเขาจะใช้น้ำมันรำข้าว
ครับผม
ซึ่งจะช่วยลดไขมันอิ่มตัวถึง 50%เลยค่ะ
ไม่อ้วนเลยนะไม่อ้วนเลยและอย่างที่สามก็คือเครื่องปรุงที่มีคุณภาพนะครับ
ไม่อ้วนเลย
ค่ะ
ทำให้รสชาติเนี่ยอร่อยออกมาเต็มร้อยเลยนะฮะทำให้ถูกปากถูกใจแฟนๆเลยทุกๆคนเลย
ใช่แล้วนะคะโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้พรีเซนเตอร์ของเรามาบอกสูตรลับหรือว่าเคล็ดลับความอร่อยของเลไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งแท้
ครับผม
100%
ครับผม
นะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของน้ำมันรำข้าวนะคะที่คุณ Yaya บอกว่าเขาช่วยลดไขมันอิ่มตัวถึง 50% เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วครับ
นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องปรุงที่เป็นเครื่องปรุงชั้นดีนะคะเพื่อเพิ่มรสชาติของความอร่อย
ครับผม
นะคะแต่วันนี้ค่ะนอกจากนะคะที่จะมีสูตรลับความอร่อยมาบอกกันแล้ววันนี้เลของเรามีนวัตกรรมนะคะที่บอกว่าจะเป็นเครื่องเครื่องหนึ่งนะคะที่เขาจะช่วยสาธิตแล้วก็ให้สัมผัสนะคะนั่นก็คือเล
อ่า
vending machine ที่น่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากๆนะคะ
ใช่ สุดยอดจริงๆฮะอยู่ข้างหลังผมนี่เอง
นี่เลยค่ะ
โอ้โหอยู่ตรงนี้นั่นเอง
อ่า อ่า
นะคะงั้นโอกาสนี้เนี่ยต้องขออนุญาตให้คุณ Yaya กับคุณ Nadech นะคะได้ทดลองนะคะเครื่อง vending machine ให้นะ ทุกท่านได้ดูกัน
ต้องบอกก่อนว่า Lays Vending Machine เนี่ยคือเครื่องที่จำลองกระบวนการผลิตมันฝรั่ง Lays เนี่ยตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายจนถึงบรรจุใส่ถุงเลย
ค่ะ
นะเดี๋ยวเราจะมาดูกัน Yaya สาธิตดีกว่าครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ แค่หยอดมันฝรั่งแท้นะคะ อันนี้ลงเข้าไปในเครื่อง
ดูนะครับชึบหยดลงไปแล้ว
มันฝรั่งแท้ 100% ที่ผ่านการคัดสรร่แล้ว
นี เดี๋ยวจะเห็นกระบวนการนะถ้าไม่เห็นขยับเข้ามานิดนึงก็ได้นะครับนี่นะล้างมันฝรั่งนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ผมลงมาปั๊บ
ปอกเปลือก
ปอกเปลือกนะฮะ
ใช่เลยค่ะเป็นมันฝรั่งแท้
ปอกเปลือก
100% ที่คัดสรรมาอย่างดีแล้วด้วย
นี่หมุนติ้วติ้ว
ใช่ค่ะ
คราวนี้ก็หั่นให้เป็นแผ่นๆหลัง
นี่
ใช่แล้วนะคะ
จากนั้นยาย่า
นี่เลยค่ะ ลดไขมันอิ่มตัว 50% สำคัญมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่คุณ
ใช่แล้วสะเด็ดน้ำมันก่อน
Yaya บอกว่าเลือกใช้น้ำมันรำข้าวแท้ 100% ด้วย
ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นจะลดไขมันอิ่มตัว
ปึ๊บ นี่บรรจุถุงแล้วยังไงคราวนี้
และออกมาเป็นเล
อ้าว
หนึ่งซอง
สดๆร้อนๆเลยนะฮะ
ถูกต้องนะคะโอ้โหง่ายดายมากๆแล้วก็ตอนนี้ได้มาแล้วค่ะสำหรับเลซองนี้มีใครคนไหนอยากจะลองชิมเลที่มาจากฝีมือของคุณ
อยากชิมไหม
Nadech กับคุณ Yaya ไหมคะมีใครอยากทานโอ้หลายคนมากๆเลย
<laughs> โอ้โห หลายคนมากๆเลยต้องขออาสาสมัครคนหนึ่งดีกว่า
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้คุณ Yaya ช่วยเลือกเลยว่าจะเป็นใครนะ
เอาแล้วหนักใจแล้ว
โอเคงั้น
หนักใจแล้ว
อยากให้ทุกคนลองทานนะคะ หลังจากนี้อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะคะ
ครับผม
โอ้โหหลายคนมากๆนะคะทุกคนก็อยากทานจริงๆเพราะว่าเลของเรานะคะน่าทานมากๆเลย
น้องคนนี้ก็ได้ค่ะเขาใส่ วันนี้ใครใส่เสื้อสีเหลืองเปล่าคะพี่คนนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับผมเชิญครับเดี๋ยวต้องสวัสดีปีใหม่ตรุษจีนก่อนนะครับผมครับผม
ใช่ค่ะ ตอนนี้พี่ Nadech ก็กำลังจะเปิดซองแล้ว
โอ้โหบริการอย่างดีเลยนะคะสำหรับเลซองนี้เป็นซอง limited มากๆสงสัยคุณพี่ท่านนี้ได้ทานแล้วเนี่ยอาจจะต้องเก็บซองไว้อีกด้วยนะคะสำหรับเลมันฝรั่งแท้ทอดกรอบ 100% ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะคุณแม่คะทานอยู่แล้วเป็นประจำแล้วซองนี้อร่อยเป็นพิเศษไหมคะโอ้โห
อร่อยมากใช่ไหมฮะ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
เอาละค่ะงั้นก็ขอเสียงปรบมือให้กับลูกค้าที่มานะคะมีโอกาสได้สัมผัสกับเลที่บอกว่าอร่อยมากๆเลยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับเดี๋ยว ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
เอาละค่ะตอนนี้นะคะอาสาสมัครของเราได้ชิมรสชาติแล้ว
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยววันนี้ใครที่สนใจแล้วก็อยากมีโอกาสได้มาทดลองนะคะกับเครื่องเล vending machine หลังจากนี้เนี่ยยังไงแล้วขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะคะ
ใช่เพราะว่าวันนี้นะมีมันฝรั่งหลายชิ้นมากเลยมีหลายลูกมากเลยสำหรับใครที่สนใจนะอยากจะทดลองกินเลเนี่ยจากมันฝรั่งสดๆเนี่ยจากถุงเลยก็มาหยอดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เชิญเลย
ใช่แล้วนะคะก็เดี๋ยวยังไงติดตามกันได้เลยแต่ช่วงเวลานี้ค่ะต้องเป็นช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยอย่างแน่นอนเพราะว่า
ครับ อ่
เราจะมาร่วมสนุกเล่นเกมกันค่ะ
ครับผม
กับณเดชน์และ Yaya ท้าค้นหาสูตรลับความอร่อยกันค่ะ
เย
ซึ่งเกมนี้เราจะต้องการผู้ร่วมสนุกทั้งหมด
้
6 ท่านนะคะ เป็นลูกทีมของคุณ Nadech 3 ท่าน และเป็นลูกทีมของคุณ Yaya 3 ท่านใค
ทีมละ 3
รอยากร่วมสนุกเล่นเกมยกมือขึ้นเลยค่ะ โอ้โห
โอ้
อยากเล่นเยอะมากๆนะคะ แต่ว่างั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะตามหานะคะผู้นะคะโชคดีกันดีกว่างั้น เดี๋ยวใครตอบได้ว่าสูตรลับความอร่อยของเลนะคะ ที่เป็นเคล็ดลับความอร่อย 3 ข้อมีอะไรบ้างใครตอบได้ 1 ข้อเราให้เข้ามาเลย
เอามือลงก่อนเอามือลงก่อน
อ่ะเอามือลงเอามือลงเอามือลง
เอามือลงก่อนเอามือลงก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วยกันดูนะ
ได้เลยค่ะ
สามคนช่วยกันดูนะอ่ะ นับ
ว้าวคนไหนคะคุณ Yaya คะ
คนนี้เลยค่ะยืนอยู่ข้างหน้าสุดเลยค่ะ
คนนี้ค่ะคนที่
โอเค
1 เลยงั้นเดี๋ยวถามก่อน ทราบไหมคะว่าสูตรลับความอร่อยข้อแรกของเลคืออะไร มันฝรั่งแท้ 100% ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวเชิญเล
หลบแดดก่อนเนาะเดี๋ยวไม่สวย
ย เอาละค่ะ สูตรลับข้อที่ 2 ของเลค่ะ กับเคล็ดลับความอร่อย
อ่ะ
ตอนนี้เอามือจับหูไว้ก่อนเอามือจับหูไว้ก่อนค่ะ
เอามือจับหูไว้ เอามือจับหู คนข้างๆ
อ้าว
อ้าวงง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 
จับหู คนข้างๆคนไหนจับแล้ว
ไม่มีใครจับมีคนยกมือ เอาใหม่ เอามือจับหูตัวเองไว้ก่อนนะครับ เอามือจับหัวตัวเอง
เหมือนเดิมยังจับอยู่นะคะเอาละค่ะคนที่สองงั้นต้องถามก่อนว่ารู้ไหมว่าสูตรลับความอร่อยข้อที่
นี่เลยนี่เลยพี่คนนี้เลย เชิญครับเชิญครับ
2 ของเลคืออะไรคะ มันฝรั่งแท้ 100% ที่คัดสรรมาอย่างดีค่ะ
มันรำข้าวที่ลดไขมันอิ่มตัวลง 50%
ว้าวถูกต้อง
ถูกต้องครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และนะคะสำหรับอีกหนึ่งข้อสุดท้ายสำหรับสูตรลับความอร่อยของเล
ครับ
คืออะไร ใครอยากตอบยกสองมือเลยค่ะ ท่านนี้เลย
พี่คนนี้เลย
คนเดียวกันเลยค่ะ
เชิญครับ
ได้รสชาติดีแล้วก็มีไขมัน อิ่มตัว 50%
อีกข้อหนึ่ง
เครื่องปรุงชั้นดีอร่อยเยี่ยม
โอ้โห เป็นคำตอบที่
อย่างนี้ไม่ให้ไม่ได้นะ
ถูกต้องเล
ได้ 3 คนแล้ว
ย เอาละค่ะได้ 3 คนแล้วอีก 3 คนขออนุญาตให้คุณ
ครับผม
Nadech กับคุณ Yaya เลือกอาสาสมัครเลยละกันค่ะ